ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับพบกับผมนะฮะพี่จ่านะครับนะ เมื่อนี้วันสิ้นปีพี่น้องนะครับสามสิบเอ็ด ธันวาหกสี่นะครับส่งท้ายปีก็เป็นไซหมู เป็นไซหมูถักเปีย หน้าถักให้ <laughs> นะถักย่างเองแซ่บๆหอมๆนะผักกับเท่ากับเต้าที่เห็น นะกะสิสิ้นปีแล้วกะสิขึ้นปีใหม่แล้วกะพี่น้อง สุขสบายดีทุกคนทุกคนได้พี่น้องมามามา แซ่บๆคือโก้ล่ะ อืม เอา ตัดแบบเป็นไส้เปาะแบบนี้พี่น้อง อืม ใส่ออนถักเปีย อันนี้ เอื้อยเพื่อนเอามาฝาก นะเป็นผักสลัดงามงาม เหลือต้นเดียวนี่แหละ เราปลูกดีดี นะปลูกแบบบ่ต้องใส่ดินใส่หยังแม่พี่น้องเออเราหูทางเฮ็ดตัวละ ปลากินสดๆแบบนี้พี่น้อง ไม่นี่กับมาทงให้ทงหน้ากับน้องเขาน่ะ สวัสดีพี่น้องด้วย เป๊ มามาสวัสดีพี่น้องบัดรู้ไหม ให้พี่น้องเห็นหน้าเห็นตาด้วยเนี่ย สวัสดีพี่น้องเหรอ
สวัสดีครับ น้องพี่จ่านั่นแหละครับพี่น้อง <laughs> ซิมแน่จากตอนนี้
จริงป่ะ เหรอ หนังยาง ยังไง
อย่างยัง
พี่น้องอิ่มแล้วสันพี่น้อง แต่ว่านี่แซ่บด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนเนี่ยแซ่บดิ ตอนนี้บ่หยาบหรอกตอนเนี่ย ไอ้คิดว่านะลองมึงก่อน อืมแซ่บ
ฮะ
อืมสิมึง โอ้แต่ว่าตอนนี้ขม สิมึง
บ่
นี่ไง ขมวะ
ขม
อืม นะครับวันนี้กลับมา มาให้มานาก็วันละ
นี่คือขมนะ
หืม
ขม
ขมวะ อืม ตอนนี้ขมแห้งอีก ตอนนี้ขม ตอนนี้แซ่บ เดี๋ยวลองห่วงนี่นะ มันเป็นแบบไหน ปาดแบบปาดกินสดๆพี่น้อง เอา ใส่น้ำจิ้มแบบเนี้ย น้ำจิ้มสามรส ขมเหมือนกัน มีใส่นี่ใส่เดียวที่บ่ขม ที่เหลือขมหมด อืม มันเป็นเมนูกับแกล้มพี่น้องของพวกเนี้ย มันมันมันบ่แม่นแนวกินกับข้าวเด้ สำหรับผมนะ เออ มันเป็นกับแกล้ม เพราะว่าผมเห็นหลายคนก็เอาไส้หมูนะมาย่างมาหยังกิน ย่างชิวๆนะกับบรรยากาศเย็นๆจากไหน ผมสังเกตนะ อันนี้มันขมเนี่ยมันสีเหลืองๆ แต่ว่าอันที่มันบ่ขมเนี่ยมันสีขาวๆอะ ขี้เพี้ยมัน อันนี้ผมบ่ได้ล้างเลยพี่น้อง บางคนนี่สีเอาสายยางไปสูบนะครับสูบแซงในใส่ละแล้วก็เปิดก๊อกน้ำ อันนี้ผมบ่ได้ล้างเลย ผู้ลงกรณีถามพี่จ่าว่าพี่จ่าบ่ย่านสิ่งแปลกปลอมบ่ ผมว่าผมเฮ็ดมันสุกแล้วนะผมบ่น่าจะมีปัญหาสำหรับผมนะ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาของคำว่าไส้นะพี่น้อง ไส้หมู มันมีเป็นธรรมดาอยู่แล้วเหรอ แดดเริ่มส่องอีกแล้ว นะครับบ่ต้องอย่างมากมายหรอกนะครับมันก็เป็นวิตามินวิตามินดี วิตามินดีพี่น้อง ใส่นี่ผมแห้งเหลือ โอ้โห อืม พี่น้องเบิ่งกัน ขี่อ้อนมันมันจะมีสีเหลืองกับสีขาวนะ อืม ไอ้สีเหลืองมันคมไม่ดี ขมแห้งดีมั้งนะ ว้าเอาพี่น้องเอาละ ขมแห้ง โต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  มันขมแบบจังไหนล่ะ ผมบอกว่าถือ ขมแล้วก็หยาบ เนาะ สงสัยนี่มันยังไม่ค่อยสุก <laughs> นี่พี่น้องนะเพราะผมพี่เมื่อกันตรงนี้มันเนี่ยเนี่ยมันยังขาวๆอยู่ไหมแต่ผมมาไปย่างไม่ได้มั้งเนี่ยแล้วมันยังไม่สุก ขอโทษขอไปหลาย อืม เอาละนะ ป้าโถ ป้าโถพี่น้อง ใส่นี่นะครับกับผมตัดกินประมาณน้อยนึงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน มันบ่สุก นะครับ อ่ามันบ่สุกอาจจะย่างไฟแห้งโพดหรืออาจจังไดอ่ะครับบ่ต้องเอียงมากมายดอกนะครับกะ หอมปากหอมคอนะครับมาทักทายพี่น้องนะครับในมือมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ด นะครับผมนะมา อ่า ผู้พ่อพี่น้องคือเก่านะครับกะทักทายกันนะพี่น้องกับพี่น้องกับผู้ใดเดินทางอยู่กับเดินทางปลอดภัยนะครับนะถึงบ้าน ถึงซองอย่างปลอดภัยอยู่กับครอบครัวครอบครัวพี่น้องนะครับกะ เมาแล้วก็อย่าขับเด้อพี่น้องเด้อเมาแล้วก็นอนอยู่บ้าน นะครับอยู่บ้านอยู่ซองผู้ใดมักดื่มมักอย่างกับบ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะกะ มื้อนี้ก็อากาศก็เริ่มเย็นอีกแล้ว นะครับก็เป็นมื้อ สิ้นปีนะครับเบิดปีหกสี่แล้ว นะครับบัดนี้ก็สิขึ้นปีหกห้า นะเวลามันเดินหน้าเรื่อยๆพี่น้องนะครับมันบ่ได้ เคยมาเนี่ยมันย้อนไปบ่ได้นะครับที่ย้อนไปเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ดอกพี่น้องนะครับมันต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆนะคนเฮาก็ อายุก็เริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องอีหยังที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุขนะครับโดยบ่ได้ไป อ่าอยู่บนความทุกข์ของผู้อื่นเฮ็ดโลดพี่น้องนะครับอยากกินหยังก็จัดเข้าไป ฮะ เอออยากกินหยังก็จัดเข้าไปอยากกินไส้หมูแบบนี้ก็จัดครับผมนะอยากกินหันอยากกินนี่จัดเลยนะครับ เฮ็ดกิน อยากแนวใดก็เฮ็ดกินผู้ใด เฮ็ดบ่เป็นกระซื้อนะครับ <laughs> นะเขาใส่ชีวิตให้มีความสุขพี่น้องนะครับใส่ชีวิตให้มีความสุขอ่ะ สุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับนะ มาสร้างลาพี่น้องดู เปีย มาสร้างลาพี่น้องดูเอินน้องนะครับมา สร้างลาพี่น้องมือเนี่ยนะกะพบพ่อกันคือเก่านะครับนะกะ มามาฝากน้องมาฝากช่องพี่น้องดูเพียงไง เออ เอาฝากช่องก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีเที่ยงนึงนะครับ ช่องน้องพี่จ่าขอชิมนั่นแหละครับพี่น้อง
อืม
มีทางแฟนเพจ แล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็ TikTok นั่นแหละครับพี่น้องฝากติดตามคือเก้านั่นแหละครับพี่น้อง
อืม
ทำนี่แหละ
โอ้ เอาลองชิมมึงดูตอนเนี่ยสุกอยู่เนี่ยเอา
โอ้มันขม
เอาลองชิมมึง บ่ขม
ขม
เนี่ย
เอาละขมอีหลี
ฮะเอาเดี๋ยวไอ้เอาใส่นี่ออกให้เอา
อันว่าเสาขมนี่ตั้งแต่พุ่นนะ
เอาเอา เออ มันมีใส่เหลืองนี่แม่ใส่เหลืองมันขมคันใส่ขาวบ่ขม เห็นบ่ที่ไอ้บ่บ่เนี่ยนะพี่น้องนะครับมาพบพ่อผมมือเขานะครับแล้วก็น้องนะครับคือเขาละสุมือสุเวียนคือเขานะครับมื่อนี้ส่งท้ายปีสามสิบเอ็ดธันวาหกสี่นะครับบ๊ายบายปีหกสี่ครับผมเจอกันอีกแค่นึงปีหน้าโอ้คือโดนแท้พี่น้อง <laughs> นะครับปีหน้าก็ให้พ่อกันครับผมสวัสดีครับผม